โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ด World Best นะครับ ผมได้ ranking 1ถึงที่2 <coughs> รับของมาแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรมาก อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแจกมาด้วยอ่ะ มันไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ผมเปิดใบเดียวแล้วกัน เปิดใบนี้ใบเดียวแล้วกัน โอ้แต่การ์ดผมดองไว้เยอะมาก ไว้วันหลังผมจะมาเปิดการ์ดพวกที่ดองไว้นะ ผมอยากได้พ็อกบามากเลยเฮีย มันไม่มีคนขายที่ผมมีเงิน 2,000M เงี้ยซื้อไม่ได้ คือตอนนี้ใครรู้สึกเหมือนผมบ้างว่าเงิน M นี่แม่งแบบ มีเหมือนไม่มีอ่ะ ซื้ออะไรก็ไม่ได้ เวียร่าก็ไม่มีขาย พ็อกบาไม่มีขาย เปิดแม่งเลยแล้วกัน โอ้ยฤดูกาลที่แล้วก็ได้แล้ววะ ลามอส ครั้งนี้กูขอเถอะ 200M ปะโอ้โห เนม่าก็โอเคอยู่ เฮ้ย ใช้เหมือนกันครับ ใช้เหมือนกัน ใช้ เก็บไว้ใช้ โอ้ แต่ไม่ได้พ็อกบาครับ นี่ก็น้องพ็อกบาแล้ว โอ้ ถือว่าโอเคครับ ฤดูกาลนี้ถือว่าโอเคครับ โอเคสัตว์เลย มีขายหรือเปล่า ลองดูก่อน เอา กี่ M เนี่ย เนมา โอ้ แต่มีขายว่ะ ไอ้เหี้ยแต่มันก็ไม่เท่าไหร่นะ 700M มีขาย ซื้อได้ แต่พ็อกบาไม่มีขายไง ผมอยากได้พ็อกบามาก ใครมีอยากขายผมติดต่อได้นะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ